พี่น้อง พามาตัดผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อผักอีตู่ พุ้นน่ะ เบิ่งลำต้นเขาเนาะค่ะนี่ นี่ลำต้น อันนี้หล้าสิตัดออกไปขายเด้อมื้อนี้เด้อ ปลูกไว้ก็ได้กินได้ขายอยู่เด้อพี่น้อง นั่นค่ะ ลำต้น นี่ เบิ่งพุ่มเขา เขียวงามพี่น้อง ถืกฝนเนาะค่ะ เอามาให้เบิ่ง มื้อนี้หล้าสิตัดผักอีตู่เนาะ สิได้จักกำมัด เอายางมัด แล้วก็มาทางพี้ค่ะ นี่ นี่ อันนี้ตัดได้เนาะค่ะนี่ ปลูกใส่ถุงแสนดีเนาะ นี่ค่ะ ตัดได้เป็นพุ่มจังซี่ ตรงนี้ตัด ขออนุญาตตัดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอาจสิมาอัพลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ ค่ะ พี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ นี่ก็เข้าสวนประมาณบ่าย 2 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 อันนี้หล้าเอามาให้เบิ่งปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวเนาะ น้ำหมักขี้วัวที่เฮ็ดไว้เนาะค่ะ นี่ก็ใส่ไปกระจืด นี่ นี่เนาะ ในถังแบบนี้เนาะค่ะ หล้าก็จะหมักไว้ใช้ อันนี้หล้าก็กรองมาเพื่อที่จะไปผสมน้ำในบัวรดเนาะค่ะ นี่หล้าเอามาให้เบิ่งสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ยังจะใช้ปุ๋ยเคมีผสม หรือปุ๋ยเม็ดบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ปุ๋ยสูตรอะไรก็ได้เนาะ ที่ยังผสมอยู่เนาะ อันนี้หล้าก็มีความคิดว่ามันจะเป็นการประหยัดต้นทุนเนาะ ต้นทุน ลดต้นทุน เฮาซื้อมา อย่างถ้าเราซื้อมา 2 ถึง 3 โลจังซี้ เฮาก็ใช้ได้ไปหลายเดือนจังซี้ค่ะพี่น้อง เราไม่จำเป็นต้องเอาปุ๋ยเม็ดไปหว่านโรยกับกระถางหรือว่าโรยกับพืชผักของเราเนาะ หล้าก็สิมีวิธี อันนี้หล้าเอามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ หล้าเพิ่งจะทำครั้งแรกเนาะ หล้าเพิ่งสิเฮ็ดครั้งแรก เพราะว่าที่ผ่านมาหล้าก็สิใส่น้ำหมักขี้วัว หัวเชื้อจุลินทรีย์เนาะ แล้วก็ฮอร์โมนนมไข่ หนูจะเน้นขี้วัว ขี้เป็ด ขี้ไก่เป็นหลักเนาะค่ะ ถ้าหนูมีมูลสัตว์สองสามอย่างนี้หนูก็จะมารวมกัน แล้วหนูก็จะหมักใส่ถังแบบนี้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ หมักใส่ถังแบบนี้แล้วก็มากรองน้ำ อันนี้หล้าเพิ่งจะเอามาลองทำเนาะ อันนี้คือครั้งแรกที่หนูเอามาทำเนาะ อันนี้ปุ๋ยเม็ดสูตร 15 เนาะ เห็นนะคะ อันนี้ นี่พี่น้อง หนูหยิบมาแค่นี้เนาะ กับน้ำ น้ำหนึ่งถัง หนูจะเอาผสมกับน้ำหมักขี้วัว ใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ใช้ไม้ อันนี้หนูคิดว่าเนาะ เพราะว่าถ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังใส่ปุ๋ยทำการเกษตรเพื่อการค้าขายเนี่ย แบบว่าเฮ็ดผักเฮ็ดหยังไปขาย ทำมันก็สิหักดิบเขาเลย มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ต้องมีส่วนที่ว่ามีปุ๋ยเม็ดเข้ามาช่วยเสริมเนาะ อันนี้คือหล้าก็จะคนๆ ให้มันละลายอยู่ในนี้ แล้วเราจะเอาน้ำหมักขี้วัวกับปุ๋ยสูตร หรือว่าปุ๋ยสูตรอิหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หนูก็จิคนให้มันละลาย นี่เป็นการประหยัดเนาะ เป็นการประหยัดการใช้ปุ๋ยเนาะ แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดเพื่อการค้าขายแบบหลายๆ อันนั้นก็ มันก็ต้องได้พึ่งเนาะค่ะ ต้องได้พึ่งปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ด อันนี้หล้าจะเน้นน้ำหมักเป็นการผสมเนาะ กับน้ำหมักที่หนูได้ทำไว้ในหลายๆ ถังเนาะค่ะ นี่ อันนี้พอละลายดีแล้ว เราก็เอาไปใส่บัวรดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนูจะไปทำการผสมให้ดูในครั้งต่อไปเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ที่หนูได้ผสมเนาะ น้ำหมักขี้วัวกับปุ๋ยสูตร 15 เนาะ หยิบมือนึงเนาะค่ะ ตามที่หนูเอาผสมให้เบิ่งเนาะ หนูก็จะมาใส่น้ำผสมรดผักเนาะค่ะ อันนี้หนูเพิ่งทำวันนี้เป็นวันแรกเนาะ อันนี้หนูเอาใจพ่อๆ แม่ๆ ที่ว่ายังตัดขาดจากสาร จากเคมี ปุ๋ยเคมีภัณฑ์ไม่ได้เนาะ มันก็จิมีพึ่งแน่ ถ้าใครทำในพื้นที่เยอะๆ หรือทำให้แม่คงแม่ค้าขายส่งตลาดจั่งซี้ มันก็ต้องใช้แล้วค่ะ มันก็จะขาดไม่ได้เลย จะหักดิบเขาไม่ได้เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ของหนูมันเป็นแค่ว่าปลูกไว้กินแหมพี่น้อง หนูอยากกินอิหยัง หนูก็บ่ต้องเก็บผักไปใส่ตู้เย็นแหมค่ะ หนูก็ออกมาเอาอยู่นาเลยเนาะ ออกมาเอาอยู่นาเลยค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ผักอีตู่ตัดไปแล้วเนาะเมื่อเช้านี่ ตัดไปแล้วเมื่อเช้า หนูอยากกินผักหยังหนูก็ออกมาเอาอยู่นาเลยค่ะ อันนี้คือหนูปลูกไว้เพื่อเป็นการรับประทานภายในครัวเรือนเฉยๆ เนาะ มื้อนี้มื้อแรกที่หนูจะเอาปุ๋ยสูตร มาผสมกับน้ำหมักขี้วัวนะคะ น้ำหมักของหล้ากันนี่ อันนี้น้ำบัวแบบนี้เนาะค่ะ บัวแบบนี้ เราไม่ต้องตักน้ำให้เต็มบัวเนาะ เผื่อเราใช้น้ำหมักขี้วัวตัวนี้ลงไปด้วย เฮาก็ตักค่ะพี่น้อง ตักประมาณนี้เนาะ นี่ ไม่คิดเต็มนี่ก็ได้ ก็แล้วแต่ เฮาก็บ่ต้องตักน้ำมาเต็มบัวค่ะพี่น้อง เฮาก็เทลงไป เทลงไปเลย เทลงไปแล้วก็ไปหด ไปหดได้เลยค่ะ แค่นี้เนาะ แล้วในนี้ก็จะมีทั้งน้ำหมักชีวภาพคือปุ๋ย น้ำหมักขี้วัว แล้วก็เคมีภัณฑ์ก็คือปุ๋ยสูตร 15 ลงไปผสมบ้างเล็กน้อยเนาะ จะทำให้พืชผักของเราได้รับสารอาหารทั้งตัวที่เป็นหมักจากธรรมชาติ กับที่ว่าช่วยเร่งดอกเร่งผลเนาะ เร่งดอกเร่งผลเร่งหมากเนาะค่ะ อันนี้ก็ผสมไปด้วยกันก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่เนาะ อันนี้หล้าก็เอามาสาธิตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หนูเพิ่งจะได้ใช้วันนี้วันแรกแหละ ปุ๋ยสูตรเนาะ ถ้าใครมีสูตรอะไรก็ทำแบบนี้ก็ได้ เอาไปเทกองน้ำหมักก่อน น้ำหมักขี้วัวเนาะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องเอาปุ๋ยเม็ดไปโรยใส่เนาะ ไปโรยใส่กับต้นพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับต้นจั่งซี้ค่ะ บ่ต้องเอาไปโรยใส่กับเหง้ากับหยังจั่งซี้ค่ะ ลดลงไปอีกได้เยอะเนาะ สำหรับให้มันเจือจางน่ะค่ะพี่น้อง เจือจางปุ๋ยเคมีเนาะค่ะ นี่ อันนี้หอมที่ตัดใบออกไปแล้วเนาะ อันนั้นก็จะเป็นผักชีค่ะ หนูทำกินในครัวเรือนเนาะ หนูก็จะไม่เน้นเคมีภัณฑ์ หนูจะเน้นเป็นการใช้น้ำหมัก น้ำหมักหัวเชื้อแล้วก็ขี้งัวเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง ถ้ามันยังบ่เขียวแน่ ยังบ่ทันได้ดีแน่ หนูก็จะขี้งัวมา ขี้งัวเปียกๆ เนาะค่ะ เปียกๆ มาหมักใส่ถังไว้รอเลย สัก 1 อาทิตย์เราก็เอามาใช้ได้เนาะ หล้าก็มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกพ่อๆ แม่ๆ คลิปนี้สำหรับแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป หล้าฝากขอบคุณแม่ที่ติดตามหล้ามาตลอดเนาะ เพราะว่าหล้าสิลงคลิปหยังเนาะค่ะ หนูจะลงคลิปอะไรคุณแม่จะเข้ามาคอมเมนต์ตลอด น่ารักมาก ก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ เป็นเพื่อนทั้งคุณแม่ เป็นเพื่อนกับอีกหลายๆ ท่านเนาะ อันนี้บักถั่วเนาะ นี่ค่ะ บักถั่วหล้าในกระถาง รอให้แตกยอดเนาะค่ะนี่พี่น้อง รอให้แตกยอดเนาะ เดี๋ยวหนูจะได้เอาไปใส่ในค้างเนาะ อันนี้หล้าเอามาไว้แบบนี้ก่อน ถั่วทำง่ายที่สุด แล้วก็ดูแลยากที่สุดเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านค่ะ